พูน อุตรดิตถ์กำแพงเพชร พิษณุโลก เพชรบูรณ์ สุโขทัย อุทัยธานี ใช้มาตรการเข้มข้นเช่นกันนะฮะ เปิดห้างสรรพสินค้าได้เฉพาะโซนซุปเปอร์มาร์เก็ตที่เหลือปิดหมดนะฮะ ร้านสะดวกซื้อเปิดเหมือนเดิมนะฮะ ร้านค้าร้านอาหารเปิดได้แต่ต้องจำหน่ายแบบให้กลับบ้านเท่านั้น ภาคอีสาน ส่วนใหญ่ที่ออกมาตรการเข้มข้นจะเป็นพื้นที่เมืองเศรษฐกิจนะครับ อย่างเช่น นี่ฮะ ขอนแก่น นครราชสีมา บุรีรัมย์ อุดรธานี ชัยภูมิ กาฬสินธุ์ ศรีสะเกษ สุรินทร์ บึงกาฬนะครับ ภาคกลางแล้วก็ทางฝั่งตะวันตกนะฮะ นี่เป็นพื้นที่ใกล้กรุงเทพมหานครนะครับ ที่ประกาศมาตรการเข้มข้นแบบนี้เหมือนกันนะครับ อ่า ก็คือนครปฐม นนทบุรี สมุทรปราการ สมุทรสาคร ปทุมธานี แล้วก็เพชรบุรีด้วยนะฮะ ที่ภาคตะวันออกตอนนี้ที่ประกาศแล้ว ก็มีที่นครนายกนะฮะ
อืม
ที่ภาคใต้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพื้นที่เมืองท่องเที่ยว กระบี่ ชุมพร พัทลุง ภูเก็ต สงขลา แต่ว่ารายละเอียดปลีกย่อยอาจจะแตกต่างกันไปนะฮะ แต่ว่าหลักๆก็พวกห้างใช่ไหมปิด
ค่ะ
สถานที่ออกกำลังกายเสริมสวยอะไรพวกนี้นะฮะ
อืม
เขาก็จะปิดไปก่อนนะครับ ก็เพื่อจะได้ขอความร่วมมือกันในการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า
ใช่ค่ะหลักๆก็คือพื้นที่ที่คนไป
ครับ